你既然
อ้วน
把他绑到我面前，
อ้วน
还这样事，我还真就不能。
กี่โมงกี่ยามแล้วมานอน มานี่มานอนนี่ เร็วมานอนตรงนี้เร็ว เร็วเร็ว ไม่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 นอนนอนนอนแค่ตรงนี้มึงจะไปไหนนะ โอ๊ยโอ๊ยเหยียบคอ นอนเลย ตีนะ นั่นนะง่วงแล้วนะนอน อ้วน อ้วน มึงไม่นอนเนี่ย ไอ้นี่มันก็ไม่นอนเนี่ยเห็นไหม ต้องการอะไรพวกมึงสองตัวนะฮะ
别人看手机的时候不要打扰吗？
เฮ้ย
这件事警察会管，轮不到我。
นอน
谁要想借题发挥，
นอนได้แล้ว
也不是跟
นอนเดี๋ยวนี้ นอน นอนเลย เนี่ยหาวแล้วเนี่ย อืม โอ้ย
你是吴邪的人，抢人吗？你就是张总。老板说了。
ไหนอะไรของเราอ่ะลุกขึ้นมาทำหน้าอย่างเงี้ยทำไมอะลูก ฮะ คืออะไรมันหนาวไปหรือว่าไงเพราะเปิดแอร์เย็นไปเหรอหรือยังไง ฮะ อะไรของเราอ่ะ อะไรอะคืออะไร เออนอนไปเลยเออนั่นแหละนอน นอนไป แล้วมึงนอนเลยมาที่กูเลยเนี่ยอืมกูจะนอนยังไงอ่ะดูดิ ที่เขาฮะ ไหนอะไรอยากรู้อยากเห็นเรื่องอะไรเราอ่ะฮะให้นอนไม่นอน อืม อืม นอนตูดชนกันเลยแต่มึงเนี่ยขอเคลียร์มึงก่อน เคลียร์แผนนี้ก่อนเคลียร์แผนนี้ก่อน คืออะไรอะครับ ฮะหน้าอย่างนี้คืออะไรครับ อ๋อคืออะไรครับหน้าอย่างนี้อืม ฝันร้ายสะดุ้งขึ้นมาอย่างนี้เหรอ โอเค สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันที่เรามาทำขนมเนาะส่งลูกค้าเพราะว่าลูกค้า สั่งมาก็เยอะมากประมาณ หมื่นสองหมื่นซองนะไม่รู้ว่าทำส่งเสร็จหรือเปล่า เนาะข้างหน้าจะต้องเปิดโรงงานเยอะป่านนี้ โอเค ก็นี่ก็เป็นพวกดื้อนะครับ ถ้าแถวบ้านก็เรียกว่าดื้อตาใสนะ ก็เลยให้อยู่ข้างนอกกัน เพราะว่าอยู่ข้างในบ้านวิ่งนะครับ พัดลมเพิ่งพังไปตัวหนึ่งจากฝีมือของของ ของ ของ ไอ้ครบ เฮ้ย อ๋อมันมองทะลุกระจกมาเป็นไงความแสบของมันเห็นไหม ไอ้กบฮะทำพัง ไม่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 ลงมา ไม่ลงมาไม่เอา ก็เลยต้องจำกัดบริเวณอยู่แค่ตรงนี้พอ ส่วนสิงตังอยู่ในบ้านครับ เรียบร้อยตัวเดียวก็ต้องได้เข้าบ้านอยู่ตัวเดียว ไอ้พวกไม่เรียบร้อยก็ต้องอยู่นอกบ้าน รวมทั้งผมด้วย <laughs> นี่นะครับระหว่างรอทำ ขนมนะ ก็ นี่คือห้องครัว อีกตัวมันอยู่นี่ฮะ นี่ห้องครัว
คุกกี้กำลังจะไปส่งนะคะ
เหมือนประชดอ่ะให้ทำมันเหมือนประชดอ่ะ
คนนี้เป็นกำลังใจให้พ่อ ไปส่งคุกกี้เนี่ย
ไหน ไม่ใช่มันใจเสือก ไม่ใช่เสือก เราไปทางไหนบ้าง